มาดูเรื่องของการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณกันหน่อยนะคะ ทางด้านของคุณกฤษดาจีนวิจารณะค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ท่านก็เปิดเผยภายหลังการประชุม คณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐค่ะ ครั้งที่ 1 ประจำปี 67 ว่าผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายตั้งแต่ต้นปีงบประมาณจนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เบิกจ่ายแล้ว 1,322,916 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 64.64 ของจำนวนเงินจัดสรรทั้งสิ้น 1,816,497 ล้านบาท จำแนกเป็นรายจ่ายประจำซึ่งเบิกจ่ายแล้วนะคะ 1,104,510 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 66.29 รายจ่ายลงทุนเบิกจ่ายแล้ว 69,755 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 46.38 เงินการเบิกเหลื่อมปีเบิกจ่ายแล้ว 70,723 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 44.17 สำหรับงบประมาณปี 2567 ได้กำหนดเป้าหมายค่ะ ในภาพรวมร้อยละ 93 การเบิกจ่ายงบประมาณ รายจ่ายประจำร้อยละ 98 การเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนร้อยละ 75 และเป้าหมายการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายภาพรวม รายจ่ายประจำและรายจ่ายลงทุนร้อยละ 100 โดยมาตรการเร่งรัดการใช้จ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 นะคะ ก็ต้องใช้เป็นพลางๆก่อน แล้วก็ให้ดำเนินการดังนี้ค่ะ 1 ก็คือให้เร่งดำเนินการส่งเงินจัดสรรต่อไปนะคะไปยังสำนักงานในส่วนภูมิภาคภายใน 5 วัน นับแต่วันที่ได้รับอนุมัติเงินจัดสรรเพื่อให้ดำเนินการใช้จ่าย หรือก่อหนี้ผูกพันต่อไป 2 รายการลงทุนปีเดียว ให้ก่อหนี้ผูกพันให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน 2567 สำหรับรายการผูกพันใหม่ให้แล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม 2567 3 ให้หัวหน้าหน่วยงานเจ้าของงบประมาณกำกับดูแลค่ะ เพื่อให้สามารถก่อหนี้แล้วก็เบิกจ่ายเงินงบประมาณให้แล้วเสร็จโดยเร็ว นอกจากนี้กระทรวงการคลังยังได้กำหนดแนวทางปฏิบัติเพื่อเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2567 ให้เร็วขึ้น โดยหน่วยงานนะคะให้หน่วยงานของรัฐเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างในขั้นตอนที่เป็นเรื่องภายในของหน่วยงานของรัฐ เอาไว้ก่อนรวมถึงลดระยะเวลาการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ 2567 เพื่อให้การดำเนินงานเนี่ยมีความรวดเร็วยิ่งขึ้น รวมถึงกำหนดหลักเกณฑ์ค่ะในการจ่ายเงินก่อนที่จะมีการตรวจรับทรัพย์สินหรือตรวจรับงานเพื่อเป็นทางเลือกให้กับคู่สัญญาของทางส่วนราชการด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ